ยังไม่นอนนะคะ มายมิ้นน้อยนี่ มายมิ้นน้อยของคุณแม่ อาจับมือกันนะ จับมือกันก่อน จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ดึกแล้วนะคะ ไม่นอนวะลูก จ๊ะเอ๋ ฟันนะคะมาดูฟันมายมิ้นกันเถอะ มายมิ้นจะ ได้ฟัน2ซี่ข้างล่างแล้วจะเหลืออยู่ นี่กำลังมายมิ้นอ้าปากหน่อยสิลูก อ้าปากหน่อยยิ้มสวยๆแน่ฟันข้างล่างเห็นไหมคะ ข้างบนกำลังจะขึ้นนะขาวๆแล้วแม่ขอดูฟันข้างบนหน่อยสิ เอาแล้วนะคะจะ4 ทุ่มแล้วปกติมายมิ้นนอนแล้วนะคะ วันนี้ไม่นอนเว้ยจ๊ะเอ๋ <laughs> ยังอารมณ์ดีอยู่เลย ไม่นอนเลยนะคะมายมิ้น ล้มล้มโอ้โห <laughs> ขอดูฟันหน่อยขอดูฟันหน่อย ตัวเล็ก ตัวเล็กของแม่ขอดูฟันหน่อย เมื่อกี้ให้แม่ดูอยู่นะ ไปแล้วค่ะไปแล้วดื้อแล้วดื้อแล้ว